สวัสดีครับ มาพบกับจำมะฮ้อนเจริญยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้จำมะฮ้อนเจริญยนต์จะพาไปชมบรรยากาศการเช็ครถในอู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปชม ดี ซี เก้าห้า นะครับ เช็คใหม่เต็มระบบนะครับ พร้อมชุดแต่งดันข้าวล้มนะครับ แล้วก็ ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับเดี๋ยวจำมะฮ้อนพาไปดูบรรยากาศในอู่กันครับ เดี๋ยวไปแบบเรียวๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะไม่ จะไม่ตัดต่อนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปให้ต่อเนื่องนะครับ ใช้เวลาสัก สามสี่ นาที อันนี้ก็เป็น มาดูรอบๆคันกันนะครับ ตอนนี้ก็ไล่เช็คระบบใหม่หมดแล้วนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ คือ ชัดใกล้ๆหน่อยก็ได้ อันนี้ลูกปืนคันโยกท้ายตะแกรงนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว ลูกปืนลูกรอก ถ่ายใกล้ๆเลย เห็นไหม ชัด ก็ตุ๊กตาสกรูนะครับตุ๊กตาตุ๊กตาสกรูสองนอนนะครับ เปลี่ยนใหม่ ลูกปืนใหม่ สกรูสองนอนใหม่ ลูกรอกลูกปืนใหม่นะครับ ชุดนี้ก็ลูกปืนใหม่ เอาเป็นว่าชุดนี้ใหม่ยกเซตขาลูกรอก สกรูตอนนี้ก็ใหม่นะครับ ส่วนมากของเก้าห้าจุดอ่อนก็คือจะกิน เราเปลี่ยนทั้ง เสื้อสกรู ขานะครับ ลูกปืนพัดลมเปลี่ยนแล้วนะครับ ชุดเกียร์ลูกนวดตัวนี้ก็เช็คแล้วนะครับ เช็คเรียบร้อย พอทางเข้านะครับ ตัวนี้เปลี่ยนข้างขวาใหม่ กันสึก ลูกนวดหน้าตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ ก็ กลึงนะครับ แกนขาลูกรอกตัวนี้นะครับกลึงเปลี่ยนใหม่นะครับ เพื่อให้ศูนย์มันตรง จะได้ไม่กินสายพาน นะครับ เกียร์โอเวอร์ฮอลใหม่ยกลูกนะครับผ่าทำใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆก็ได้ ชุดนี้เกียร์โอเวอร์ฮอลใหม่ยกลูกแล้วนะครับ ชุดเพลาขับต่างๆลูกปืนเพลาขับซีลนะครับเช็คใหม่หมดแล้ว ชุดมอนโดนะครับ สลักมอนโดวอลเลอร์นะครับคันนี้ขาบูทเปลี่ยนบูทเปลี่ยนแป้นสกีนะครับ เหมือนคลิปก่อนนี้จะทำให้ดูนะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้ก็ช่างกำลังไล่ถอด มาดูนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวซูมให้ดูหน่อย ตัวนี้ก็คือฟิตซองล้อนำใหม่นะครับ จะเป็นตัวชุดฟิตซองล้อนำใหม่ไม่ให้แกนล้อแขนล้อนำดิ้นนะครับ เพื่อที่ช่วงล่างจะได้ทนทานมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้เรียบร้อยเลย เพราะฉะนั้นรถปี หกเจ็ด นะครับ ที่อู่จำมะฮ้อนก็จะเน้นเรื่องความทนทานของรถมากขึ้นนะครับ มาก รางสกรู นะครับรางสกรูเป็นสกรูเลส นะครับ ทั้งหนึ่งและสอง อ่าลูกนวดก็เช็คเรียบร้อยอ่าลูกปืนเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ชุดสกรูลำเลียงกระโหลกต่างๆ เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อขนย้ายแนวตั้งก็มาดูฝาข้างตัวนี้ก็พับสร้างขึ้นใหม่เลย นะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายมุมมาฝั่งนี้ก็ได้ อันนี้พับสร้างขึ้นใหม่นะครับ อันนี้หม้อน้ำเบิกใหม่นะครับ มาดูชุดปากนะครับกลไกชุดปากลูกปืน พกลูกเบี้ยวแขนคันชักนะครับ เห็นไหม ก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ขาลูกรอกออกเกอร์เปลี่ยนนะครับ ยกชุดบูทต่างๆ เปลี่ยนให้เรียบร้อย ลูกปืน คุเล่ล้อโน้มนะครับ ชุดนี้ก็พอกให้ใหม่นะครับ ให้เกิดความกระชับมากขึ้นถึงมากใช้ไปก็หลวม นะครับ สเตอร์ต่างๆ ลูกปืนข้างในเปลี่ยนแล้วนะครับ ชุดแต่งงานข้าวล้มนะครับเกลียวดัน ก็จะเป็นเกลียวดันจะดูงานใกล้ๆนะครับ ของเรา นะครับ ก็จะเน้นความแข็งแรงทนทานเหมือนเดิมนะครับ ก็จะค้ำ ค้ำปีกใบแบบนี้นะครับ เพื่อลดปัญหานะครับ แล้วเกลียวดันของเรานะครับ ที่เราทำก็จะมีหน้าแปลนในนะครับ ทั้งซ้ายขวานะครับ เพื่อลดการงัดของเพลา นะครับ เพื่อความทนทานของลูกเกลียว หลักการตัวนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าไม่ใส่โอกาสหน้าแปลนแตกร้าวมีสูงมาก หัวจรวดใบมีดประกับใหม่หมดนะครับ งานปูเหล็กของเราก็จะปูเลาะพื้นล่างใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ได้ปูทับ เพราะฉะนั้นความสวยงามนะครับ ความคงทนก็มีสูงกว่า นะครับ เหล็ก ล้อโน้มต่างๆเหล่านี้ที่สึกเราก็พอกให้ใหม่นะครับพอกให้เต็มเหมือนเดิมนะครับ ให้รถกลับมาสมบูรณ์ใหม่ครั้งหนึ่ง ชุดบูทตันนะครับ ก็มีให้ นะครับบูทตันซ้ายขวา บูทการปรับตั้งก็เปลี่ยนให้เรียบร้อย ชุดแขนคันชักใหม่นะครับ ประกับ ลูกปืนแขนคันชักซีลปิดครอบมีให้ครบ ก็ชุดปากก็จะออกมาสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ มาดูในส่วนของคอนะครับ คอเขาจะมีชุดคอสปริง อันนี้ มันไกลกันไหมล่ะ อ่ะคอสปริงนะครับ ตัวนี้โซ่ลำเลียงใหม่ยกชุด แล้วก็ลูกป้อน ป้อนนะครับ ชุดลูกป้อนลูกปืนต่างๆเปลี่ยนใหม่เรียบร้อย ลูกรอกสิบสามฟันนะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ สเตอร์ทดรอบลูกปืนคอ นะครับปลอกบูทพวกนี้นะครับเปลี่ยนให้ใหม่กระชับ นะครับระยะกระชับเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีระยะให้ตัวแล้วนะครับ ก็โดยรวมรอบคันก็ประมาณนี้นะครับ ที่ตัวรถ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับอีกประมาณสองวันนะครับก็จะลองระบบก่อนส่งมอบนะครับ ก็มาดูส่วนตะแกรงต่อนะครับ แกงก็ เปลี่ยนลูกปืนหัวตะแกรงนะครับแล้วก็ โมดิฟายตะแกรงบนล่างใหม่เป็นสูตรของที่อู่ ก็เดี๋ยวซ่อมขาใหม่นะครับตัวนี้ ขาโรงงานมาบางนะครับเดี๋ยวเราเสริมความแข็งแรงเสริมแผ่นเข้าไปให้อีก กระโหลกท่อขนย้ายตัวบนนะครับก็สวิตเรียบร้อย นะครับเปลี่ยนดอกจอกเปลี่ยนลูกปืนต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไล่ประกอบกันอยู่ตอนนี้ ฝากติดตามนะครับผลงานของที่อู่จำมะฮ้อนเจริญยนต์ แล้วก็ฝากคิวจองนะครับตอนนี้กี่คิวละ
สิบเจ็ด
กี่คิวนะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดคิวแล้วนะครับปีหกเจ็ดยอดจองรถเกี่ยวข้าวปีหกเจ็ดที่อู่ สิบเจ็ดคันแล้วนะครับก็น่าจะรับเพิ่มอีกคันก่อนนะครับ ก็สอบถามจำมะฮ้อนได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า ห้า ห้านะครับสวัสดีครับ